ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับขณะนี้คำเมนเรียกยไพ่ใบสุดท้ายกับอาวุธหนักจรวด PHL0-3 ที่มีระยะยิงไกลถึง120กิโลเมตรและตอนนี้มีคำสั่งอพยพด,ด่วนจากมทบ25ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายในการโจมตีของทหารคำเมนเองและเรื่องราวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อเกาลีครับคอมเมนต์เกาหลีออกมาพูดถึงเยอะมากและก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยยังไงก็สู้ไทยไม่ได้ครับเพราะไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียวแล้วจะไปสู้ไทยได้ ยังไงไม่ห่วงชีวิตประชาชนเลยเหรอนี่นี่ก็คือการประนามของเกาหลีเองที่บอกว่าเขมรไร้ปราณีประชาชนชาติตัวเองซึ่งก็ยังมีสรุปภาพรวมสถานการณ์และก็จุดยืนของไทยต่อการเจรจา,าล,ล่าสุดกับประธานาธิบดีดูนทัมด้วยโดยมีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้กัมพูชาเปิดแนวรบยาวตลอดแนวชายแดนกว่า800กิโลเมตรตั้งแต่ช่องบกถึงจังหวัดตราดโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นห้ามพลาดด้วยรายการทั้งพวงติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชม ทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนกันเหมือนเดิมและก็ต้องบอกเลยว่าณตอนนี้ครับยังมีรายงานความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะฝั่งกองทัพกัมพูชาเองที่ตอนนี้มีข่าวออกมามีรายงานออกมาครับว่าเตรียมยิง PHL03 ซึ่งเป็นจรวดวิถีไกลถล่มมทบ25ซึ่งตอนนี้มีคําสั่งจากมทบแล้วสั่งอพยพด่วนด้วยโดยกองทัพบกของไทยเราครับได้ออกมา,ถาแถลงการว่า เมนนนั้นไม่มีดีด้ที่จะหยุดยิงเลยและด้าทีที่ไม่น่าไว้ใจที่สุดก็คือเสริมอาวุธหนักจรวด p ีเอ3ศและก็ IM70 รวมถึง BM21 พร้อมกับยิงเข้าสู่พื้นที่พลเรือนของไทยเราทั้งยิงใส่โรงพยาบาลบ้างชำเมง้ง อำเภอกันทรารักษ์จังหวัดศรีสะเกดและก็ยังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทยเราด้วยและก็ยังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทยเราด้วยครับซึ่งกองทัพบ,บกของไทยเราก็ออกมายืนยันว่าจะสู้เต็มขีดความสามารถตอบโต้ผู้รุกรานและก็ทําร้ายประชาชนโดยก็เป็นเรื่องราวอัปเดตจากโฆษกกองทัพบ,บกเองนะครับที่ได้ออกมากล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดกับทหารกัมพูชาว่ายังมีการเคลื่อนไหวด,ด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลเข้ามาในฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องและที่สําคัญเนี่ยมันเป็น กนอกเขตพื้นที่เป้าหมายทางทาหารจํานวนมากก็เลยไม่ฝ่ายไทยเราครับมีความจําเป็นที่จะต้องใช้ปฏิบัติการทางทาหารดําเนินการตอบโต้อาวุธก็เลย,ยไม่ฝ่ายไทยเราครับมีความจําเป็นที่จะต้องปฏิบัติการทางทหารดําเนินการตอบโต้อาวุธยิงสารสนระยะไกลอย่างเช่นจรวดและก็ปืนใหญ่ที่ยังคงยิงเข้ามาใส่ฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องโดยสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้อัปเดตในเวลาครึ่งวันของวันที่27กรกฎาคมฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังไม่หยุดโจมตีไทยเรา ด้วยอาวุตถุรูปแบบโดยก็ยังมีเรื่องราวที่อัปเดตล่าสุดกันอีกนะครับคือมีเรื่องราวเยอะมากเป็นการอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับก็เป็นเรื่องด่วนที่สุดเมื่อตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดสุรินนั้นเข้าจับกลุมสายลับกัมพูชาเพิ่มได้อีกหนึ่งรายที่บ้านตาเมียงหมู่ที่1ตำบลตาเม,มียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินโดยสารับรายรัางกล่าวครับก็มีการใช้รถเก๋งสีบรอนเงินนะตะเวนถ่ายภาพสถานที่ต่างๆส่งให้ทางกัมพูชาในระหว่างที่มีการสู้รบตามแนวชายแดนไทย กบูชาเนี่ยขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดมีความคืบหน้านเนี่ยก็จะเป็นการแจ้งให้ทราบกบูชาก็มีการส่งสายรับต่างๆนานามานะครับเพื่อที่ตเวนถ่ายภาพจุดยึธศาสสำคัญของไทยเราและก็ฐานที่มั่นของไทยเราว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างคือเอาทุกทางจริงๆซึ่งก็เป็นอย่างที่โฆษกองทัพบกบอกแหละตอนนี้ยังไม่มีดีท่าว่าจากการหยุดยิงเนี่ยยุติลงเลยนี่ขนาดมีตัวกลางอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาพูดคุยร่วมกันแต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จนะครับผมคิดว่า มันอาจจะหนักหน่วงกว่าที่เคยก็ได้สําหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราแล้วตอนนี้ครับรัฐบาลของไทยเราเองเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศจุดยืนแบบเป็นทางการแล้วนะครับโดยยึดหลักสันติภาพมาโดยตลอดและก็พยายามแยกประชาชนออกจากการสู้รบซึ่งการตอบโต้ของไทยนั้นมุ่งเฉพาะเป้าหมายทางทหารที่โจมตีประชาชนเช่นฐานยิงจรวดของกัมพูชาเองตอนนี้ไทยเองก็มีผู้เสียชีวิตราว15รายครับบาดเจ็บกว่า50รายและมีการอพยพแล้ว13,000คนส่วนในเรื่องของการพูดคุยกับดูนอทัมนั้น ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็มีการยื่นข้อเสนอให้ไทยกับขมรหยุดยิงโดยใช้มาตรการทางภาษีการค้าเป็นแรงกดดันซึ่งไทยเองก็ตอบรับโดยไม่มีปัญหาใดๆนะครับเพราะที่จะหยุดเพราะว่ายึดถือประชาชนเป็นหลักอยู่แล้วแต่ก็ย้ําว่าการเจราจารเนี่ยต้องมีความมั่นใจจากฝั่งกัมพูชาไม่ใช่แค่พูดว่าอยากหยุดยิงจาก จ้าหุนไมเน็ตเพียงคนเดียวก็บอกว่าอยากหยุดยิงครับแต่ก็เปิดเราตั้งแต่ตีสีสุดท้ายเนี่ยก็ได้ปูดน,นะดยหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นตัวกลางครับบทบาทของต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องอย่างอันวัยปราฮิมนายกของมาเลเซียก็โทรมาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะประธานอาเซียนส่วนสหรัฐจีนและก็มาเลเซียนั้นก็แสดงท่าทีอยากให้เกิดสันติภาพซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยกับสหรัฐเนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อวางเงื่อนไขหยุดเพื่อวางเงื่อนไขการหยุดยิงกับขบเบนอยู่แต่ที่มันยอมไม่ได้ ได้นะครับรัฐบาลไทยก็ได้ออกมาแถลงการอีกเรื่องหนึ่งบอกว่าตอนนี้แนวรบของกัมพูชาครับเปิดยาวตลอดแนวชายแดนกว่า800กิโลเมตรคือตั้งแต่ช่องบกยาวถึง,ถงจังหวัดตราดจนทำให้จันทบุรีกับตราดเนี่ยประกาศภาวะฉุกเฉินในทันทีซึ่งตอนนี้ผูว่าทั่วแนวชายแดนได้รับคําสั่งให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วและกองทัพบ,บกเนี่ยมีอำนาจเต็มที่ในการดําเนินการตอบโต้ส่วนข้อกังวลเพิ่มเติมของไทยเราครับคือตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องการประเทศที่3ามในการแทรกแซง แต่ก็ขอคุณทุกประเทศที่มีความห่วงใยและก็มีการย้ำนะครับว่าให้ประชาชนไทยเราทุกคนเนี่ยระวังในการเผยแพร่ภาพที่เกี่ยวข้องกับยุทธการเพราะอาจเป็นภัยต่อทหารได้ซึ่งในน้มต่อจากนี้ของรัฐบาลไทยเราครับก็พร้อมที่จะเจราจาตลอดเวลาแต่ต้องเป็นการเจราจาที่มีเงื่อนไขชัดเจนเช่นการถอนทหารและก็อาวุธหนักของกระเบนออกจากพื้นที่ซึ่งสหรัฐเองก็จะใช้มตรการทางภาษีต่อไทยกับกัมพูชาหากไม่หยุดยิงเนี่ย ก่อนวันที่1สิงหาคมและถ้าหากมีการหยุดยิงก่อนวันที่1สิงหาคมนี้แนวโน้มทางภาษีของไทยเศรษฐกิจของไทยเนี่ยอาจจะมีผลเป็นบวกกับสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นการแถลงของรัฐบาลไทยเรานะครับที่บอกว่าพร้อมเจราจาเพื่อยุติการหยุดยิงแต่ว่าต้องมีหลักประกันจากทางเขเมรน,นะว่าจะไม่ละเมิดอีกรวมไปถึงการพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์และก็ชาติต่างๆเนี่ยที่ช่วยผลักดันไปสู่เวทีสันติภาพซึ่งไทยก็ไม่ขัดข้องเรื่องมาตรการทางภาษีนะครับแต่หากเกิดขึ้นเพราะเจตนารักษาชีวิตพลเรือน อธิปไตยของชาติไทยเราเป็นการรปเดตดความคืบหน้าเกี่ยวกับพระรบ,บานไทยและก็การัะเดตดความคืบหน้าเกี่ยวกับการประทะแนวชายแดนซึ่งขเมรเนี่ยโอ้โหจงใจจะใช้อาวุธหนักที่ไม่ใช่แนวรบเลยแนวรบเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ชายแดนเท่านั้นนะครับ20-30กิโลถ้าเกิดห่างจากชายแดนนะแต่เขเมรจะใช้อาวุธหนักถึง130กิโลเมตรซึ่งมันไม่ต้องใช้เลยถ้าเกิดคุณมียุทธศาสตร์ดีๆคุณมีการวางแผนดีๆเนี่ยการใช้จรวด p s เ0 3เศนมี่ยมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วถ้าเกิดว่่าาาคุุณไม,มยยยทศตรร์เพะะกิง 130กิโลเมตรไกลที่สุดถ้าเกิดใช้มาเนี่ยแน่นอนว่าอนุภาพศักยภาพมันรุนแรงแน่นอนแต่ฝ่ายไทยเราก็พร้อมเต็มที่ไทยเราก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับที่แน่ๆเนี่ยเรายึดครองน่านฟ้าเป็นที่เรียบร้อยซึ่งกัมพูชาก็น่าจะรู้แหละสู้ยังไงก็ไม่ชนะไทยเราแต่ต้องการดึงกระแสชาตินิยมเท่านั้นทั่วโลกรู้ เกาหลีรู้อเมริการู้ไทยรรู้แต่แต่ว่าประชาชนชาวเขมรน,นั้นไม่รู้เนื่องจากมีการปิดข่าวมีการควบคุมโดยลูกสาวของฮุนเซนโดยอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ผมอยากจาเบีให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก็เป็นคอมเมนต์จากทางฝ,าฝั่งเกาหลีที่เหมือนเกาหลีเนี่ยจะรู้ความจริงเร็วกว่าชาติอื่นๆนะครับเพราะมีการ เสิร์ฟข่าวกันอยู่ตลอดเรียกว่าหลายคอมเมนต์ออกมาสนับสนุนประเทศไทยเราและก็ออกมาตําหนิกัมพูชาและก็มีบางคอมเมนต์นะบอกว่ารบยังไงกัมพูชาเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะไทยเราได้เนื่องจากยุทธวิธีและก็ยุทธปกรณ์เราเหนือกว่าคอมเมนต์เป็นอย่างมากก็พูดถูกตรงประเด็นทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเขาบอกว่าทหารกัมพูชาแอบอยู่ในพื้นที่พลเดือนและก็ตั้งอาวุธในหมู่บ้านโดยไม่แคร์เลยว่าพลเดือนจะได้รับผลกระทบหรือเปล่าส่วนทหารไทยเนี่ยออกไปแนวหน้าเพื่อป้องกันพลเดือน พยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีที่อาจจะกระทบต่อประชาชนต่อดีคมเมนต์นึงเขาบอกว่าเข้าใจฝ่ายไทยเลยนะกัมพูชาเนี่ยเหมือนตบหน้าก่อนแล้วมาขอหยุดยิงใครจะยอมกันง่ายละ่ะก็จริงนะครับแต่เราก็พร้อมยอมแหละเพราะความสูญเสียตอนนี้เนี่ยเราถือว่าน้อยกว่ากัมพูชามากหลายขุมเลย ต่อที่คอมเมนต์หนึงเขาบอกว่ากัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลําเดียวแล้วจะไปสู้กับไทยได้ยังไงแล้วชีวิตประชาชนละ่ะคุณไม่ห่วงกันเลยเหรอเมนตต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาไม่มีอะไรเลยทั้งเครื่องบินรบหรือว่ากําลังคนแต่มีใจที่บ้าระหำ่ำถ้าเกิดไทยใช้เอสจัดการก็จบเลยเมนตต่อมาก็บอกว่าหวังว่าทั้งสองประเทศเนี่ยจะ ตกลงการหยุดยิงได้เพราะถ้าเกิดนักท่องเที่ยวหายรายได้ก็หายกันทั้งคู่แล้วสิ่งที่เสียหายที่สุดเนี่ยก็คือชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่า นักการเมืองมักสราส้างสงครามขึ้นมาเพื่อกลบปัญหาของตัวเองประเทศเราก็เคยเป็นแบบนั้นกัมพูชาใช้สงครามเพื่อเบี่งเบงประเด็นการเสื่อพดอ,อำนาจของลูกชายฮุนเซนไทยเองก็กําลังใช้ประเด็นนี้กลบปัญหากองทัพที่เสื่อมศรัทธาจริงๆไทยเราก็ไม่ได้กลบประเด็นเราไม่ใช่คนเริ่มก่อนแต่ว่าเป็นฝั่งกัมพูชาครับที่เหมือนจะเรียกกระแสะชาติิยมออกมานะซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าไทยคือประเทศแรกเลยที่ส่งทหารมาช่วยเกาหลีใต้ตอนสงครามเกาหลีและก็เป็นประเทศสุดท้ายที่ถอนทหาร เราควรระลึกถึงบุญคุณไทยอย่าเป็นคนลืมบุญคุณก็จริงนะครับไทยเราส่งทหารไปช่วยรบในสงครามเกาหลีด้วยแล้วก็มีการส่งสเสบียงส่งซัพพอร์ตต่างๆจนเกาหลีนั้น ตั้งอนุสาวรีย์ให้กับทหารไทยเรากันเลยทีเดียวต่อกันที่อีกข้อนึงครับบอกว่าห้ามลืมว่าไทยเคยช่วยเราตอนสงครามและอยู่ต่อหลังจากหยุดยิงนานที่สุดเพื่อที่จะป้องกันเกาหลีใต้อีกเม็นนึงครับเขาบอกว่าปัญหาเรื่องเขตแดนในแถบนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยต้องโทษฝรั่งเศสที่กำหนดเขตแดนแบบไม่สนใจวัฒนธรรมท้องถิน่นเหมือนแอฟ,ฟริกาการแบ่งประเทศการแบ่งประเทศผิดผิด,ผดในอดีตเนี่ยจะคงสร้างความขัดแย้งจนถ,งถึงทุกวันนี้อันนี้ยิ่งเป็นเรื่องจริงเลยครับเกาหลีเนี่ยรู้ดีมากคือฝรั่งเศสเขาเคยเอาขม เป็นเมืองขึ้นแลวก็ปล่อยให้เป็นอิสระภาพแต่ว่าสุดท้ายแล้วการแบ่งเขตแดนเนี่ยมันมีแผนที่2ฉบับนะครับซึ่งทั้งไทยและก็ขเมรก็ยึดกันคนละฉบับขมรเนี่ยยึดหน่วย200,000ไทยเรายึดหน่วย5 0,000ืนซึ่งมันละเอียดกว่ากันมากแล้วในการรบในการบัญชาการของฮุนเซนเนี่ยก็มาใช้แผนที่ไทยเราเออมันก็โอนแยงเยอะเหมือนกันมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึน่งนะครับเขาบอกว่าสงสัยจริงๆว่ากัมพูชานั้นแปลความมั่นใจมาจากไหนถึงกล้าเริ่มก่อนมีข่าวบอกว่าหยุดยิงแล้วแต่บางแร่งข่าวเนี่ยบอกว่ายังร ถ้าไทยกับเขมรรบกันแล้วนักท่องเที่ยวหายเนี่ยสุดท้ายคนในพื้นที่ก็ลําบากอยู่ดีต่อกันอีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้สายการบินยังขายตัว๋วเที่ยวกัมพูชาอยู่เลยทั้งที่สงครามกําลังจะเกิดแล้วจะให้ทํายังไงดีซื้อตั๋วไปแล้วแต่ยกเลิกไม่ได้เมนนี้ก็อยากยกเลิกการไปกัมพูชาในทันทีนะครับนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ที่ได้ออกมาพูดถึงสงครามชายแดนการประทะระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลายคอมเมนต์เนี่ยเข้าข้างไทยเรานะครับหลายคอม ก็อยากให้มีการหยุดยิงเพราะสงสารประชาชนผู้บริสุทธิ์โดยไทยเราก็มีเป้าหมายแบบนั้นเหมือนกันแต่ทางฝั่งฮอกเมนยังระดมปืนใหญ่ระดมอาวุธหนักมาประชิดมาประชิดแนวายเดนอย่างต่อเนื่องและก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับโดยเฉพาะอาวุธหนักจรวดพีเอสเอนเนี่ยที่เสริมมาทําไมไม่รู้ แต่ท่าทีของเขเมรไม่น่าไว้ใจจริงๆซึ่งตอนนี้เนี่ยมทบ25ก็สั่งอพยพด่วนๆแล้วนะครับซึ่งก็ยังมีรายงานล่าสุดที่ยืนยันออกมาว่า PSL03 ของเขเมรถูกทําลายไป1ระบบแต่ว่ายังเหลืออีก5ระบบที่พวกเขาใช้ยิงได้ยังไงก็ต้องรออัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้าแนวพระชายแดนอย่างใกล้ชิดกันด้วยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวพระชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e และเจอกันใหม่กับขา่าวเด็ดในคลิปหน้าสําหรับคลิปปนี้้ไแลวครับบ Bye.